โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
ไหนยังเยี่ยมมากลุน
เห็นด้านซ้ายมือไหม
สาย โอเค หนูยังไม่พอ อ๋อ
สวัสดีพี่เบ๊บไปไปสวัสดีพี่เบ๊บหน่อยไป
เออเออเออ เออ
ขอเข้ากล้องแป๊บนึง
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะพี่พี่ดุนทอง
พี่สาว
สวัสดีนะ สวัสดีนะน้องสาวสวัสดีนะพี่พี่
สวัสดีครับ
สวัสดีนะ
ไอเกลมีน้องด้วยเหรอ
พี่ของใจดีนะ
อ๋อสวัสดีครับ
น้องจุ้งน้องสาวหมู
นี่ไงนี่ไงพี่เบ๊บ
พี่คิดว่า
เอวพี่เบ๊บอยู่นู่น
สวัสดีค่ะพี่มา
เดี๋ยวไปสวัสดีพี่เบ๊บดีๆไป
สวัสดีค่ะเป็นไงบ้างน้อนไม่ได้เล่นบ้านเหรอ
ไม่ได้เล่นนะไม่มีใครแด้ง
อ๋อไม่มีใครมาเล่นใช่ไหม ก็คือเกลตึงเกินอ่ะใช่ไหม
แต่ก็ดีแล้วนะก็ดีแล้ว
ไม่เคยแท็กมาถึงผมอ่ะ
คืออย่างนี้คือหลานอะมีเรื่องมีเรื่องจะมีเรื่องจะฝากไว้ให้น้องเบ๊บกับโชคหน่อย
ได้ค่ะ
มีป๊าป๊านะนี่
อ๋อมีมีหนังเรื่องนึงนะน่าสนใจมากเลยเกี่ยวกับเดมเมอร์เดอะดับแรงนะอัศดาดอนเด
หรือว่าป๊าป๊าแบร์
ฮะ
อัพแหลง
อัศดาดอนแดง
อาชญากรเกม
อ๋อ ว่าอาชญากรนอนเต็ม
อัศดาดอนเดมที่ไปดูกัน
ออกหรือยังออกหรือยังออกหรือยัง
เออ เออมันมีรอบพิเศษวันที่สี่แต่ว่าถ้าเข้าโรงภาพยนตร์วันที่ยี่สิบห้านะสิงหา
โอเค
พี่เบ๊บจะถามว่าออกหรือยังนี่คือหมายถึงกระเดือกมึงอะออกมาหรือยัง ดูดูเนี่ยมึงศึกษา
พี่เบ๊บอย่าลืมไปบอกคนในแดงนะเดี๋ยวไปดูในแดงเผื่อใครอยากไปดู
ปะปะปะพี่พา
นี่มาโปรโมทโปรโมทนี่นี่
เย็นหน้ายังเข่าครับเป็นยังเด็ก
ไอ้ไหนฟังน้องหน่อยฟังน้องหน่อยน้องมีน้องมีอะไรจะฝาก
ไม่ไม่อย่างอย่างแรกคือต้องทักกันแบบสนิทสนมสุดๆ
วัน
โอ้ เอาแบบ
เชียงโง่บีซี
ฝากถึงใครนะ
เอาแบบ
สวัสดีนะหนูมีอะไรดีๆมานำเสนอ
ไม่ผ่านไม่ผ่านเอาใหม่
ฝากถึงใครนะเด็กเนาะ
แบบรู้จักกันมาเป็นสิบปีอะไรเงี้ยเอา
หนูมีอะไรมีหนังดีๆมานำเสนอพี่ๆนะ อ๋อ
ลิกกี้แอนด์มาร์ตี้ปะ
หนังอัสดาดอนเดมนะ
ดอนเดมนะ
เดอะดับ
อาชญากรเกม
หนังอินเดียหรือเปล่า
อย่ลืม
ไปโหลดแอปมานะมีแอปมันด้วย แอปแล้วก็ซื้อตั๋วหกร้อยหกร้อยห้าสิบได้ลุ้นรับสุดพิเศษเดอะดับไปหมดเลยนะเดอะดับแรงพี่พี่ไปโหลดเลยในเพย์สโตหรือดับสโตอ่ะ
ขายตรงด้วย
แอปสโตร์ด้วย
คือแบบน้าฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ หนูพูดใหม่ดิ
โหลดแอป โหลดแอปมาเดอะอัพแรงมันซื้อ แล้วคนนั้นก็ซื้อตั๋วหนังตรงนั้นเลย
เกลซื้อให้น้าได้ไหมอ่ะ
ใครจะไปบางซื่อวะเมื่อกี้
ได้
อันนี้ซ่อมหมดเลยใช่ไหมคะ
ซื้อตัวหนังมีคนดูด้วยหรือยังครับ
แต่
ไหนจะซ่อม
เฮ้ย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 ยังครับป้า
มีกระบอกเวอร์แน่เลยนะเดี๋ยวอยากตรงเนี่ย
เป็นแมวตัวเปิด
อะไรโอเวอร์
ช่างช่างโสดไหมครับ
แล้วเมื่อกี้หนังเรื่องอะไรนะอากาซาเซมอะไรนะ
เดอะดับแลนนะอาสดาดอนเดม
อาชญากรเกม
เท่าไหร่คะช่างเท่าไหร่
ลิกอยากดูป่ะลิก
แปลไทยให้เป็นไทย
กระเป๋า
ไม่มีคนดูด้วยดิ
เฮ้ยอะไรนะนะ
ห้าเก้าสี่หก
ดีนะไอ้สัตว์ไม่มีใครฟังเป็นอัสดานอนเตียง
เดอะดับไปหมดเลยนะ
นะฮะผมได้ยิน
ชวนกันไปดูก็ได้
ไอแบร์ไอแบร์ไอแบร์เราลิกมีคนไปดูด้วยไหม
ป๊าป๊าไปดูไปนะ
ลิกอยากพาใครไปดูส่วนตัวหรือเปล่า
ลิกอยากไปดูไหมลิก
แล้วอย่าง
เขาก็บอกอยู่ให้ชวนเพื่อนๆไป
อ๋อ
แล้วลิกอยากชวนไปไหมล่ะ
ไม่ลงหนังพาพาสัตว์เลี้ยงไปได้เปล่าแมวตัวสีน้ำเงินน่ะ
อะไรอ่ะ
พี่เลี้ยงแมวตัวโปรดเหรอ
ช็อตเลย
อ๋อแมวสีน้ำเงินอ๋ออ๋อรู้แล้ว
สีน้ำเงินมันจะอะไรนะหาไม่เกี่ยว
ตามุตามิใช่ปะ
เอาเขินไปเลย
อย่าลืมไปดูหนังกันด้วยนะ
อันนี้บอกใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
ออนโหลดแอปด้วยนะ
เฮ้ยไอขามึงก็หลบดิมึงจะกดโทรศัพท์ทำไมอ่ะ
ครับ เอ้าเขาคุยกับใครอ่ะ
ไม่เขาเดินเข้าไปทางนั้นบอกว่าอย่าลืมไปดูนะนี่เขาเจาะจงแล้วว่าให้ใครไป
คือบอกเป็นในในว่าแบบชวนไปดูด้วยนะหรือเปล่า
สโนเด็กแอบฟังให้หน่อย
ทำไมเงียบกันหมดเลยอ่ะ
เชี่ยเหงาว่ะ
เอ้ามึงไม่ตอบเขาอ่ะเขาบอกว่าอย่าลืมไปลืม
รับรับเหล็กเหล็กหกห้าไปตีเหล็กรอดีกว่าปะ
ครับ
กี่เซนเหล็กคอยอ่ะ
หกห้าเลยเหรอครับ
ดาดาชื่อขึ้น สีแดง
ห้า
ไม่
น่าสนใจ
จะได้จริงๆชวนคนอื่นเขาไปดูหนังได้นะ
ใครวะ
แต่เขาอย่าลืมดิเขาห้ามลิงเข้าโรงหนัง
อ้าว
ดูหนูเข้าได้
มิเกลไปดูน่าจะอยู่ในหมวดหมู่อันเนี้ยตัวเด็กอะ
ใช่คนเขาแดกป๊อปคอร์นนี่แดกกล้วย
ตัวเด็กดูฟรีอะ
คนอื่นเขาถือถือไอ้นี่เข้าไปถือป๊อปคอร์นเข้าไปไอ้นี่ถือเข้าไปตั้งหวีเลย จะทิ้งเปลือกลงพื้นนะหลานเข้าใจไหมแดกเปลือกเข้าไปด้วย
เราจะทิ้งเปลือกลงพื้นให้ลุงเดียบด้วย
มึงดูมาริโอคาร์ดมากเกินไปหรือเปล่า
อัศดาดอนแดน
อย่าลืมมาดูนะน้องพี่ ไปดูกับพี่เปล่าเข้ารางวัลที่ยี่สิบห้านะยี่สิบห้า
โอ้ไม่น่าด่วนจากไปขนาดนี้เลย
ไม่ใช่ลงนั้น
ลูก ลงภาคพดลนะ
ภาพพดลนะ วันที่ยี่สิบห้าเหรอพี่จ๋าพี่จ๋ามากรุงเทพวันไหนอ่ะมางาน meeting อ่ะ
ไปวันที่ยี่สิบแปด
โอ้นั่นเราก็อดดูด้วยกัน
ไปเดี๋ยวพี่ไปไปเปล่าไปกับพี่ไหม
อุ้ย บ้าเตง
ไปเปล่าอันนี้พี่พูดจริง
อัศดาดอนแดนเหรอครับ
ใช่
จุนลองพูดแบบเกลดิ
อัศดาดอนแดน ไม่เหมือนนะใครจะไปก๊อปพี่ได้ล่ะ
หมิ่นน้องนะเราหมิ่นน้องนะ
ทำไมนะวันจุนแบบยิ่งรู้เรื่องหนูยิ่งไม่รู้เรื่องอ่ะดู มันสมองหนูมันถอยหลังทำไมน้องไปหน้า
ลูกลูกพี่ส้มลูกพี่ส้มมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยลูกพี่ส้ม
รู้ว่าน้องไปหน้าหนูถอยหลัง
ไอพอสไอพอสป๊าป๊าไปไหนอะพอส
ครับ
ป๊าป๊าไปไหนอะป๊าป๊าเองอะ
ป๊าป๊า ตามก่อนครับ
ไม่ได้
ไอเนม
ป๊าป๊าไม่อยู่ครับ
น่าจะอีกยาว
ป๊าป๊า
ไอเกล
ห้ามอยู่
ตอนเนี้ยมีหกแก๊งชิงบ้าน
ปลาส้มอยู่ไหนอ่ะ
ผมมีผมมีกระเป๋า
ปลาส้มปลาส้ม
ลองเลือกมาสักสาม
คือจะตีตอนไหนเดี๋ยวจะรอให้กูขึ้นไม้ไม้ปูแดงให้ไอเจคูณเสร็จก่อน
แป้นแป้นแป้น
ครับนะ
แป้นไปนิดหน่อยมีแก๊งอะไรบ้างนะที่ชิงบ้าน หกแก๊งสามหลัง
ที่ชิงบ้านจะมีไอ้เรลไทม์ฟินเลจจูบู มาฟาก้า แล้วก็ เอ้ย
จนทรมานมานานหลายปี
ลูกกี้กับโลเปส
เออลูกี้โลเปสค่ะ
อัศดาดอนแดน
อ่ะดูดูตี้นะ
แน่หนูกี้มันเสียงขาว
ไม่ใช่
นี่นี่
ไม่มีไม่มีแล้วนะหนูไม่มี
นะดูไอ้เกลโลกดิ
หนูไม่มีไม่ได้โรคเลยไม่มีค่ะไม่มี
แย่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 แบบเนี้ยแย่
เออปวดหัวกับหลานกู
ไม่มีลุง
รอตั้งนานยังไม่มาอยู่เลย
ลุงก็เข้าใจดิหนูสวย
I am Batman.
ไหวตายห่า
นี่หนุ่มบีซีก็มีนะ
อุ้ยแล้วหนูเก็บข่าวหนูบอกลูกบ้านหนูกัน
ร้อยเสร็จขอโทษพี่ขวัญเดี๋ยวนี้เลยนะ
หนูบอกลูกบ้านหนูละ ลูกบ้านหนูไม่พอใจแค่นั้นอะ
อย่าฮะ
โดนแน่ไอ้ลิง
และไอเด็กหัวฟ้าตาแดงก่ำอ่ะไอเกลเคยเจอปะ
อ๋อ
ปากเงียบอึ้งที่อะไรดีวะตอนนี้หิวว่ะ
กิน กินไหนอะแล้วเมื่อวานนะกินอะไรไป
ไม่ได้ปะ
ข้าวหน้าเนื้อไง
อ๋อเออเหลือแล้ว
อะไรตรงมีสิ
อะไรดี
ถามลูกสิ
คิดไม่ออก
กุ้งเต้นเป็นไงวะ เปิดเพลงไหมเนี่ย
กุ้งเต้นมันคือกุ้งกุ้งที่แบบกุ้งตัวเล็กๆแล้วแบบมันยังสดๆอะนะ
โอ้แพง
แล้วมันก็แบบดิ้นดิ๊กดิ๊กดิ๊ก
ลุงไม่เคยกินหรอกเขาอยู่ดูหนาหมาเห่าอยู่ที่ทองหล่อนู่น
บอกป้าก่อน
อะไร
เขาจะมากินป่ากินดินกินกุ้งเต้นแบบเราทำไมพี่ขวัญแดง
กินดินเหรอ
ฮัลโหล
ฮัลโหลว่าไงไปอยู่โอเพียม แต่เกลไม่นับนะพี่
ฮะ
ไปอยู่โอเพียมนะ
แล้วป้าทำอะไรโดเดียมอ่ะ
อ้าวจกโอเพียมจกโอเพียมอยู่ทำงานแก๊ง
โอเคแล้วป้าทำงานมาดอยแล้วดัน
อย่ามาม่า
โอเคจะมาก็บอก
นะโอเคนะ
เออนะหนูหนักใจแทนนะ
ข้าดื้อก็จะตีเธอ
ทำไมลุง
ไม่ดื้อไม่ใช่เกล
กับหนูเลยใช่ไหม
ไม่ คือหลานจะกินขี้ลุงก็คบค้าแต่อยู่ใกล้ลุง
เอ้าอันนี้คือโคพาแล้วใช่ไหมจะได้กันไปไกลๆอ่ะ
ถูกเฮ้ยสรุปนะยามาม่าจบ ถูกต้องยามาม่านี่แหละดีที่สุดตอนนี้
เอ้ยอีกนานเลยวะรอบนรถนะ
เรียบร้อย
คิดถึงจัง
อ่ะยามาม่ามาแล้วเลยนะอ๋อไส้เดือนเอ้ยอะไรวะ ไอเกล
อีอูอู
ฮะ
จะไปทำอะไรก่อนไหม
ไม่ไม่ไม่
น่าจะอีกนานเลย
ดอกลุง
อัศยาดอนแดน
มาดูดาวดีไงดู
ถ้างั้นเราก็ไปดู airdrop ก่อนดีกว่า
ได้แล้วค่อยกลับมาแล้วเขาจะกินกันตรงไหนอะลุง
เฮ้ยไปเร็วขึ้นมา
อัสดาดอนแดน
เฮ้ยไอคู่ไหนไอลูกไหนลูกไหนมันบ้าง